โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้อยู่กันใน Identity V นะผมวันนี้เรามารีวิวสกินหมอทุกคนเป็นสกินทางเดินเต่าซีซั่นนี้ทุกคนขั้นที่ 1528 ทุกคน เป็น
ซีซั่นนี้คือซีซั่นเท่าไหร่
ซีซั่นที่ซีซั่น16ซีซั่น16 16 16 16จำได้ 16
ไม่อยากเจอ
save นะโจเซฟ โจเซฟจ้า
จำได้ว่า 16นะ
เซฟจ้า
ทุกคน
ไม่อยากเจออ่ะแพ้แน่
บอกว่าตอนนี้ฉัน
ไม่เป็นเลยนะ
ฉันเอาผู้อย่างรู้มาทำไมถ้าจะเล่นโจเซฟอะฮะ
ฉันเล่นโจเซไม่เป็นเลยนะ
โอเคเป็นล
โอ้มันมีหมอกูไม่น่าเอาโจเซมาเลยมันมีหมอคือ
อยู่ไหนเนี่ย
หมอ
ไม่แต่อย่างน้อยผู้อย่างรู้เราก็ไร้ประโยชน์เลยอะว้ายโจเซฟมาเนี่ย
แหม น่ากลัวมากดิ
เห็นละ
เอาโดนได้ไงอ่ะ
เขาอยู่กันตรงไหน
อุ้ย
ว้ายระเบิด
ฉันเห็นคนน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เห็นคน
โอ้ยอย่ารู้เยอะนะอย่าเห็นเลยอย่าเห็นแกล้งทำเป็นตาบอดบ้างก็ได้
โอ้ยเก้าอี้ยาเก้าอี้ยาเก้าอี้เก้าอี้
<laughs> ว้ากูตาย
โอ้โหเครื่องปั่นขาดนะ
ตาย
อีหมอไปไหนล่ะจะล่าคนจะกินสวยจะเอาไปไหนวะ
โอ้
ไปไหนวะ อะไร
แล้วมึงบอกทำไม
ไม่เห็นมีเลย
<laughs> ไอ้ขอตายดีกว่า
ไปไหนวะ
โอ้ยคนดูบูดอ่ะ
ไหน ฉันเจอแล้วลุกขึ้นมาแล้วมันหน้า
เดี๋ยว ถ้าจะดูแล้วพูดอย่างนี้ก็ไม่ต้องดูเนาะ
มัน รู้จักหาไม่เจอบอกจะทำไม
เออ
อิวทำไม
แพ้แล้ว
ทำไมมาเอาอะไรมาเอาอะไรอ้ายอยากโกนไหม มันหน้ามันหน้า
มันจะบอกทำไมวะ
ไปเลยลบไปเร็ว
กูอยากรู้ว่ามันจะบอกทำไม
ทำเป็นไปว่าทำเป็นหลบทำเป็นหลบหลีกมีเขาหลบหลีก
ไม่รู้มันจะบอกทำไมวะกูอยากรู้นิดเดียว
ตายแน่
หลบหลีกหลบหลีกเก่ง ไปไหนป้ามันไปไหน
มันเจ็บจริงแล้วกูก็ช่วยใครไม่ได้ ไปแพ้
โอ้ยไม่รู้เลยคนที่ยาเลย
ๆพอดิเซียดรอวัน
มันขึ้นรถไฟ
ลงไม่ได้นะกูบอกเลย
โอเคปั่นเสร็จแล้ว
โอ้โหด้านหลังเนี่ยด้านหลังด้านหลังอะ
โอเค ปั่นฟิบฮิวก่อนฮิวก่อนโหคือตอนนี้เครื่องไปช้ามากเลย
บอกทำไมนะ
บอกแล้วฉันจะบอกแล้วว่าฉันเล่นโจเซไม่เป็นแต่บอกจะเล่นเป็น
ฮิวอีกติ่งหนึ่งต้องฮิวติ่งสุดๆไม่งั้นตาย
โชคดีที่ตอนนี้เรามีหมอนะ
รถไฟยา
โอเคถ้างั้นเราปั่นทางนี้เราปั่นทางนี้ก็ได้
รถไฟยากลัวรถ
โตกันโดนไม่ได้นัดหมาย
นี่ไม่เดี๋ยวมึงโทรรถไฟนะมึงมั่นมาก
โอ๊ยทำไมเรากลับ
โอ้ยตกใจกระจกแม่ตกใจ
ทำไมพี่โดนหน้าตัวเอง
ฉันเล่นเดี๋ยวไว้ฉันเล่นเองฉันหนาหน้าเว
ตกใจ ไอสัตว์เลี้ยงแมรี่อ่ะตกใจนึกว่าเศษกระจกอะไรตกใจหมดเลย
ชื่อสกินนะไม่พูดเป็น คนหนา
อยากจะพูดอะไรแถวบ้านสองชั้นมันกำลังจะไปสุสานระวัง
ไม่อยากจะพูดอะไรบางอย่างแบบในช็อตเมื่อกี้
โอ้โห บอกขนาดนี้ก็ต้องวิ่งแล้วไหม
ทำไมรู้สึกทางเดินมันแปลก
วิ่งแล้วมะ
ไปไหนแล้วล่ะ
โอ๊ยมีคน
เล่นโจเซ
แต่เรา
ปั่น
ไม่เป็น
ตายนะระวัง
ระเบิดเห็นคนปั่นระเบิดหนึ่งอัตราใครน่ะ
เราอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เล่นโจเซฟเป็นมากโอ้ยจะเล่นทำไม
โอ้ยแฮก มา
เอาอีแพทริเซีย
ไม่น่าสามเลย
เรียบร้อยตายแน่ๆ
เดี๋ยวขอมาปั่นเครื่องนี้ไปนะเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องตรงนั้นขอมาปั่นเครื่องตรงนั้นไปเลย
เป็นสาบทำเป็นสาบ
เราตกใจนึกว่าทำไม
ทำเป็นสาบทำเป็นมัดสาบโอ้ตีก็ไม่โดน
ต้องปั่นต้องปั่นจะปั่น ตาย
แล้วใครจะช่วยล่ะทีนี้คนมีปืนนะไปช่วย
ทวิน สมทวิน
นิวอะว่ากลับมาโลกปัจจุบันเว้ยแล้วคือแพทริเซียแอบ
คนมีไทยไปช่วยเราไม่มีไทยแล้วหนึ่ง
เราไม่มีท้ายมิวมาช่วย
นาง teleport เราคงรอดอ่ะโอ้
สมทวิน
ต่อไปปั่นไฟ
สมทวิน
มันอยู่ใกล้ๆมากตอนนี้เสียวมากเลย
สมทวินนี่มายิงเลยฉันเนี่ยฮะสมทวินฉันไม่สมทวิน
อย่าเมินเราสิบอ
แม่คนแก่ฉันจะสมทวินไม่ดอกสะบัดหน้า
โอ้โห
เออเรียบร้อยทีหนึ่งแตกหนึ่ง
อีได้ไงฉันว่าฉันเลยเก้าอี้แล้วนะ
เออเจ๊รอดก็เออเกือบเลยเฟสเกือบเลยเฟสแล้ว
กูเร็วอัพกูเร็วอัพไทยมาอีบ้า
เอาแล้ว
จ้า
ไทยคน
โจลี่วนไปโจลี่วนไปวนไปวนไป
โอ้ยไม่อยากเล่นโจเซฟอินบอกโอ้รู้อยู่ตรงนี้แต่กูบอกไม่ทัน
เรียบร้อย
จ้ะ
ดูสภาพแล้ว
เนี่ยเล่นทันชอบแพ้บอยอินบอกโอ้ย
อีบล็อกมันจังน่ะ
แม่ง เออพี่โอ้โห โอ้โหกระตาบอยู่อีกโอ้ย
เอะตาย
เราฟังอยู่เครื่องนี้ได้ประมาณเท่านี้มีใครไปอีกเครื่องบ้างเครื่องยัง
โอเค ฟาร์มาเตรียมจุดเชิญ
จริง
โอเคเราเป็นคนจุด
เครื่องตรงสุสานเครื่องตรงสุสานเสร็จ
โอ้กูชนะได้มากชีตบล็อกอย่างเงี้ย
โอเค <laughs>
ตลกมากค่ะตลกค่ะตลก
เจนี่มันเหมือนมันจะรู้มากแฮะ
ตลกค่ะฉันตลก
เจ๊เจ๊
มันรู้มากเกินไปแล้ว
ค่ะ
ต่อ 92
ฟาร์มา
ทำไมฉันต้องตายด้วยเนี่ย
92 92 ยื้อ
92เลย
ให้สามารถปั่นไปได้ที่หนึ่งก่อน
ฉัน
ฉันจะยื้อฉันจะยื้อ
จะต้องบังคับให้นาง
สถานการณ์บังคับว่ะ
ไป โอเค
อะไรอะ
จุดเลยได้ไหมอ่ะ
นิวแค้นอะไรฉันนะ
จุดเลยป้าจุดเลยเป้าจุดเลยเป้า
แค้นอะไรฉันนะ
แล้วหนึ่งนะรอได้ไหมจุดเลยจุดเลยจุดเลย
โอเคหนึ่ง PEA
ยังมันยังไม่เตรียมยังไม่เตรียม
เตรียมแล้วเตรียมแล้วจุดเลยไหม
อย่าเพิ่งจุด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 
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์ลดนะ
นิวเธอแค้นอะไรฉันน่ะ
ฉันรำคาญ
จุดเลยเลย
จุดสิจุด
อีนี่กูเอาอีนี่ไอ้คอตกมาเนี่ย ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนจะไปไหนจะไปไหนมันจะวิ่งไปไหนไอ้นี่เสียกูจะวิ่งไปไหนนางปากไอ้นี่เสียค่ะ
เปิดประตู เปิดประตูเปิดออกดู
ไปไหน ฮะมึงไปไหนดอกฮะกูจะรอมึงให้มึงตาย
ว่าใครมา
นิวแค่เลยล่ะ ให้พักไม้ไว้เลยไหมครับเผื่อใครจะสปริน
จะรอให้มึงตายเนี่ย
ได้ครับ แค่เลย อยู่ตรงไหนแล้วทำอะไร อันนี้ไว้ให้เขาเล่นแล้วกัน
เรื่องอะไร ฉันตกใจฉันจะรอภาพถ่ายเหมือนฉันจะนั่ง หรอก
อุ้ยทำไมเข็มฉีดใหญ่จังเลยครับ
อย่ายิงกูขอไปเสียตัวเดียว
มือเหรอ
โอ้โห ดูเข็มฉีดทุกคนดูเข็มฉีดเข็มฉีดเป็นดอกไม้ทุกคน เขาเรียกว่าดอกฮีกังปะไม่แน่ใจ
เราผิดตรงไหนวะเนี่ย
เราไม่มีนกแล้วว่าเราเสียดายอ่ะ
ตาย
ไม่งั้นเราจะตกไปด้วย
ตายตาย
ไปเราออกเถอะ คุณหมอ เอาเลยเอาเลย
โอเค เราไป โอเค ทุกคนออกทุกคนก็ตอนนี้ก็
ตาย
มีกันประมาณนี้สำหรับ skin นี้ถือว่าใช้ได้ทุกคนสำหรับ skin
นี่กูก็ไปอีดอกเนี่ย
ฟรีทุกคนในเงินเดินเต่านะ ก็สำหรับคลิปนี้มีกันเพียงนี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับผมบ๊ายบาย